สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านละค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ 100 Baby Challenge เย้เย้เย้ไม่ได้ลงคลิป 100 Baby Challenge ค่อนข้างนานเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าทุกคนยังอยากดูกันอยู่ไหม แต่ก็ทำออกมาแล้ว ตอนนี้ นี่ก็คือความวุ่นวายอันเหมือนเดิมของบ้านหลังนี้ แล้วก็คุณแม่ที่กำลัง นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ แล้วเราก็ปล่อยให้แม่เรานอนไปเถอะเนาะ ตอนนี้เด็กๆ 1 2 3 คนที่เป็น เด็กวัยประถมก็ไปเรียนกันหมดแล้ว แต่ว่าลูกๆที่อยู่ในบ้านก็คือเต็มไปหมดเลย หลังจาก EP ที่แล้วใช่ไหมที่เราย้ายบ้านออกมาอยู่บ้านตรงนี้ เพราะว่ามัน ใหญ่ดี ก็ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ <laughs> ที่ไม่มีอะไรจะพูดเพราะตอนนี้ทุกคนสถานการณ์ แย่มากๆ ใครหิวข้าวก็แนะนำให้ไปหาข้าวรับประทานกันก่อนนะฮะ ไป คือบ้านหลังนี้มันก็ดูดีนะ ก็ใช้ได้เลย แต่ความปั่นป่วนนี่ก็คือไม่ดี ไม่เลิศ แม่ไปจัดการดูแลตัวเองให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วก็ มาพา ไอ้เจ้าเด็กๆ โอ้โห โอ้โห กำลังจะให้แม่พาน้องๆไปอาบน้ำ ลูกๆก็คือ กลับมาจากโรงเรียนกันหมดแล้ว ไปทำการบ้านทุกคนเลย อยู่บ้านนี้ต้องเป็นเด็กดีนะ การบ้านก็แบบว่าต้องทำโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่ง <laughs> แต่ภาพเมื่อกี้คือก็ยังมีคนสั่งอยู่ดี แม่ แม่เสร็จแล้วแม่มาอาบน้ำให้น้องไอริส เร็วๆแม่ แม่อาบน้ำนานมากเลยอะ น้องเป็นอะไร น้องร้อน เอ๊ะ อุ๊ย ว่าแล้วเชียวว่าทำไมน้องร้อน ลืมติดเทอร์โมสแตทให้น้อง คุณพระไม่มีตังค์ โอ้ my god ทำไงดีเนี่ย ไม่มีตังค์งั้นเหรอ โห งานหยาบแล้วอะ ขายนี้ทิ้งไปอันนึงก่อน มีเลย เลิศ เลิศที่สุด ติดไว้ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วแม่ก็มาปรับให้มันเย็นๆหน่อยเด้อ เอ๊ะ อะไรเนี่ย Welcome to the neighbor อือหือ อือหือ งานเลี้ยงต้อนรับ ไม่รับได้ไหมอ่ะ ไม่ว่างอ่ะ คือตอนนี้แบบ คือแบบ วุ่นวาย ที่สุด ใครว่างไปรับแขกมาก ไม่ ไปรับแขกหน่อยไหม เพื่อนบ้านจะได้เอ็นดูเรา เพื่อนบ้านจะได้ไม่เกลียดขี้หน้าเรานะ แล้วแม่ไปไหนเนี่ย แม่ทำอะไรเนี่ย โธ่ แม่เข้าห้องน้ำ แล้วแม่จับน้องอาบน้ำยังอะ โอ้โห ยแล้วโตขนาดนี้แล้วยังอีก แม่ต้องสอน เกมกระตุกมากเลยอะทำไมเกมกระตุกขนาดนี้เนี่ย โอ้โห คือเพิ่งอัปเดตเกมมานะ รู้สึกว่าเกมกระตุกมากเลย แบบมากอะ แบบมากอะแบบเกินไปอะ อันนี้คือกระตุกแบบค้างมากไม่ไหวแล้ว โอ้โห โอ้โห เล่นแทบไม่ได้เลย แล้วทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา กลับมาต่อ ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมเนี่ย ดีขึ้นไหมอะ นิดนึงแหละ โอ้ โอ้ ฟุตเค้ก ไม่ใช่ฟุตเค้ก <laughs> ฟุตเค้ก <laughs> ไม่เอา ไม่เอาฟุตเค้ก ออกไป ฟุตเค้กนี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีอาถรรพ์นะ คือซิมจะกินฟุตเค้กไม่ได้เลย มันจะทำให้เกิดอารมณ์ ไม่สบายอกสบายใจ อือหือ เราไม่มีใครแบบสภาพดีๆเลยอะบ้านเนี้ย ใครว่างก็ไปทำอะไรก็ไปกันก่อนนะจังหวะนี้ แม่ก็พาน้องไปอาบน้ำสิ ยังอีกเนี่ย เนี่ย มันเป็นบั๊กอะไรของมัน สั่งให้ไปพาลูกไปอาบน้ำก็ไม่ไป ดู เร็วเอ้ย คนนี้ต้องการอะไร โอเคไปนอน คนเนี้ย ต้องการพูดคุย จัดไป คุยกับคนแปลกหน้า แม่ มีคนมาชวนเข้าขับ ไม่ วันๆเลี้ยงแต่ลูก เอาเวลาที่ไหนไปก่อน ไปได้สักที นึกว่าจะพรุ่งนี้ เสร็จแล้วน้องคนนี้ ไปเล่นกับตุ๊กตา แม่อาบน้ำให้น้อง คนนี้ง่วงแล้วเหรอ คนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย คนนี้วาดรูปไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยนอน หนูจะรีบนอนไม่ได้อะ ไม่งั้นมันก็จะตื่นเช้าเกินไป อะไรกันครับเนี่ย วุ่นวายไปหมด คนนี้นอนเลยก็ได้ไหมอะ คนนี้นอนไปเลยดีกว่า ไม่ต้องมาแนปให้เสียเวลา เยี่ยมมาก เยี่ยมที่สุด แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้เป็นไร คนแปลกหน้าอันตราย ง่วงนอน แม่อาบน้ำให้น้องก่อนไหม งั้นเดี๋ยวให้แม่อาบน้ำให้น้อง ไม่เอา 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 ไม่คุยไปทั่ว คนนี้ว่างใช่ไหม คนนี้ว่างก็มา ทำอะไรเล่นๆไปก่อน ยังไง ตรงนี้จะยังไง คนนี้ก็ว่าง คนนี้มาถูพื้น โอเคแม่ไปอาบน้ำให้น้อง เอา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  เห็นเหมือนกันไหมทุกคน ฉันสั่งให้เขาไปอาบน้ำให้ลูกแต่เขาก็ไม่ยอมไป เร็ว จะยัง สักทีนะ คนนี้สภาพเป็นไงบ้าง ต้องการความสนุกโอเค คนนี้หลับแล้ว คนนี้หลับอยู่ คนนี้ก็หลับอยู่ ส่วนคนนี้ อาบน้ำ แม่ย่ำแย่ แย่ทุกด้าน คนนี้ดูทีวี โอเค อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ อ้าว อะไรเนี้ย แม่คงจะแบบไม่สบายมากๆเลยอะ ไป ให้แม่เปิดแอร์ก่อนนะ ส่วนน้อง น้องมานอน แม่ไปทำอาหาร ขอแบบ เยอะๆ เอาแบบเยอะจัดๆ เร็ว หนูลงมาทำอะไร เออ นอนกันแล้วเหรอ คนนี้สภาพดูไม่ค่อยจะได้เลย คนนี้ไปอาบน้ำก่อนไหม แล้วอาหารใครมากินเหลือไว้เนี่ย กินต่อ <laughs> เราต้องอย่าปล่อยให้อาหารเหลือทิ้งในบ้านนะ มัน ไม่ดี แม่ทำอาหาร ด้านบนบ้านเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ ดีที่สุด แปะเอาไว้เป็นมุมศิลปะของเด็กๆ สุดยอดไปเลยอ่ะ คนนี้ทำอะไรอยู่ โอเค อาหารเก็บใส่ตู้ แม่ เฮ้ย เล่นซิมนี่มันเหนื่อยนะ มันจะไม่เหนื่อยหรอก ถ้าไม่หาทำมีลูกเยอะขนาดเนี้ย มันจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลย รีบๆกินนะ แล้วก็รีบๆไปเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วก็รีบๆเข้านอน พรุ่งนี้เป็น school day ทุกคนต้องไปโรงเรียน เอ้ย มันจะกินให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้ มันเป็นยังไง ไปกินข้าวก่อน ไม่เอา เร็ว ให้มันได้อย่างงี้สิ เรียบร้อยจบไปอีกหนึ่งวันที่แม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบจริงๆ เราควรจะอัปเกรดเตียงให้แม่ไหมอะ เผื่อว่าแม่แบบจะได้นอนเร็วๆขึ้น แล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้แม่ เวลานอนก็แบบ เสียไปเยอะอยู่ ก็เอาเรื่องอยู่ แล้วคนนี้ ตื่นทำไมจ๊ะ ไม่เอา ไม่ไปปลุกคนอื่น ไปนอนก่อนได้ไหมล่ะ นอนก่อนนะ จนกว่าแม่จะตื่นมาดูแล โอ้ย สุดยอดแห่งความวุ่นวาย ทุกคนแบบตูดเหม็นกันหมดเลย โอ้ไม่นะ เฮ้ย พรุ่งนี้คิดว่า เนี่ย เดซี่ตื่นมาใช่ไหม ก็คืออาบน้ำลูกก็หมดเวลาทั้งวันแล้ว เพราะว่ากว่าเดซี่จะจับลูกไปอาบน้ำได้ก็ต้องสั่งประมาณ 2-3 ทีนะ กว่านางจะแบบยอมทำ เดอะซิมนี่มัน สุดยอดไปเลย แม่เสร็จแล้วแม่พาน้อง ไปอาบน้ำ เน่าไม่ไหว คนนี้คือแบบเน่าไม่ไหว แล้วคนนี้เป็นไร นอนหิว ไปนอนกิน และอันนี้ใคร ใครมาวางไว้เนี่ย ตื่นไปโรงเรียน คนนี้ล่ะ ไปหรือยัง โอเค กำลังไป ช่วงเวลาแห่ง ความไม่สงบสุขนั้น มีตลอดเวลา ช่วงเวลาแห่งความสงบสุขนั้นไม่มีเลย งงไหม นิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็มารับประทานอาหาร คนนี้สบายดี คนนี้ล่ะ คนนี้อาบน้ำก่อนละกัน แม่จับน้องอาบน้ำ มีใครสภาพย่ำแย่อีกบ้าง จะว่าไปก็สภาพย่ำแย่ทุกคน แบบว่าไม่ต้องถามหรอกว่าใครสภาพย่ำแย่บ้าง <laughs> ทุกคน พอแล้ว พอแล้ว แล้วแม่ก็สอนน้อง potty หน่อย potty train มา เร็วๆ โอเค คนนี้ตื่นได้แล้ว ตื่นมารับประทานอาหารนะจ๊ะ Musical Volunteer จิตอาสาด้านดนตรี โรสนั่งอยู่ในคลาส เมื่อครูสอนวิชาดนตรีถามหา อาสาสมัคร คุณครูมองตรงมาที่เธอ แต่ว่าโรสน่ะเห็นว่าเด็กข้างๆตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้ขึ้นไปบนเวที โรสควรที่จะ รีบคว้าโอกาส หรือไม่ ใช่ เราอย่าปล่อยให้มันขโมยโอกาสที่ควรจะเป็นของเรา คนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ ไม่น่าถามเลยว่าเป็นไง ก็คือแย่ทุกคน หาอะไรสนุกสนุกทำเหรอ เอ้าน้องดูทีวีเองไม่ได้แง่ แย่มาก น้องคนนี้รีบๆนั่งกระโถนได้หรือไม่ มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึก ระยะเวลาในการฝึกอะไรนะ <laughs> ระยะเวลาในการฝึก เรียบร้อยแล้ว แล้วน้องก็มาหยิบอาหารทานนะครับ ส่วนจุนแม่มาดูแลต้นไม้หน่อย ความยุ่งเหยิงของโลกใบนี้ หนูมาเล่น ต้องไม่มีใครที่ว่างงานเลยสักคน เพราะว่าทุกคนอาจจะต้องรีบๆฝึกทักษะตัวเอง อุ๊ย คนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ แต่แม่ไม่ว่าง รอนะ รอนะ ขอร้อง คุณแม่ขอร้อง โอ้ย ช้าจริงๆเลยทำสวนเนี่ย ทำสวนคือ process ที่ใช้เวลานานมาก คือเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้เลย คนนี้นี่คือแบบที่สุดแห่งความทำอะไรชักช้า <laughs> แล้วก็ง่วงนอนอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ย จริงๆเรา ฝึก ทำ ฝึกจัดดอกไม้ก็น่าจะดี นี่ไง บอกแล้ว กว่าที่แม่จะจับทุกคนอาบน้ำเสร็จ ลูกกลับมาเต็มบ้านเลย ปั่นป่วนวุ่นวาย อะไรอะไรที่สุดในโลกแล้ว ทุกคนไปทำการบ้านนะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่น ขอร้อง เดี๋ยวเมื่อกี้ บูเบลจะเกิดวันไหนอะ วันนี้เหรอ เงี้วันเกิดน้องสองคนเลย เตียงไม่พอนะเนี่ย เฮ้ย แต่วันเกิดเราก็ดีนะ พูดถึงเราจะได้มี toddler ให้มาปั่นป่วนน้อยลงแบบนิดนึง นิดนึงนี่คือแบบคิดเป็นประมาณ 20% เท่านั้นเอง ไม่ได้เยอะอะไรเลย แล้วใครทิ้งอาหารไว้ข้างนอกเนี่ย ฉันเองไงล่ะ <laughs> ไม่น่าถามเลย มันก็มีอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยากเล่นกับผมเลย ผมก็เล่นไปมาคนเดียว ถ้ามันเกิดขึ้นอีก ผมควรจะทำยังไงดี ก็เล่นไปคนเดียวสิ <laughs> ก็ถ้าไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นไปคนเดียวแล้ว ใช่ไหม ตลกดี หรือว่าที่จริงแล้วเราควรจะแนะนำอย่างอื่นให้ลูกไหมอะมาอีกแล้ว ของเล่นหาย มันไม่เป็นไรที่จะรู้สึกเศร้า ของเล่นหายก็ปล่อยให้ของเล่นหายไป ไม่ต้องพยายามไปค้นหามัน <laughs> อ่ะ มาอีกแล้ว ของเล่นหาย เล่นกับของเล่นอันอื่น เฮ้ย ปรึกษากันแบบ วันละมากมายหลายล้านคน แล้วมากันแบบทีเดียวปุ๊บเดียวเลยนะ ซึ่งก็ดีแหละ คุณสนุกมากเลยที่จะอยู่ด้วย อ๋อ น้องได้ sentiment มันเป็นระบบใหม่ในเกมนะที่เพิ่งอัปเดตมา ถ้าใครอัปเดตแล้วมันก็จะมีระบบนี้แหละเฮ้ยยังไม่ได้ดูระบบใหม่ในเกมเลยอะคือมันเป็นยังไงบ้างเหรอ เอ้าไปไหน ไม่เอา Happy Birthday ลูกก่อน เมื่อกี้ใครจะเกิดนะ วันเกิดใครบ้างนะ วันนี้วันเกิดของน้องไอริสกับน้องบูเบล จัดไป เราต้องไอริสก่อนละกัน มา Happy Birthday เอายังอีก โอ้ย ทำไมมันวุ่นวาย มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้เนี่ย สั่งอะไรก็ไม่ทำสักอย่าง ทำแบบครึ่งครึ่งกลางกลางเย้ Happy Birthday วันเกิดนอน ไป แล้วเราก็อย่ารีรอ อย่างต่อเนื่อง หนึ่งสองสามโอ้น้องเป็นมังสวิรัติโอ้ตายแล้ว โอ้โห จบแล้วน้องเป็นมังสวิรัติอะต่อไปนี้เราก็จะต้องทำอาหารมังสวิรัติให้น้องทุกคนกิน นี่มันสถานการณ์เตียงนอนไม่พอใช่ไหมบอกที คิดว่าใช่แน่ๆ Happy Birthday นอน เย้หนึ่งสองสาม น้องเอเรติก โอเค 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 เออ แต่ละคนไม่สมประกอบกันทั้งนั้นเลย อ้าวแม่ แงแม่หลับอีกแล้วไม่ โอ้ไม่ เราดูแลเขาไม่ดีไปหรอหรือยังไง ทุกคนมาหยิบเค้กกินเนื่องในโอกาสวันเกิดน้อน ไม่ celebrate แล้ว ไปเข้าห้องน้ำไป เอ้ยวุ่นวายมากแต่ละคนแต่ละตัว ไม่มีอะไรดีๆเลย very sad น้อง sad ทำไม น้องฝันร้าย ไม่เอาสิ ฝันร้ายทำไม ไม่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  ไม่ไปทำอะไรซุกซนหยุดแน่เออเฮ้ยไม่เอา น้องคนนี้มีอะไรต้องทำไหมจ๊ะ การบ้านทำเสร็จแล้วทำ extra credit work แม่หนีขึ้นนอนแล้ว แม่แบบฉันจะไม่ยุ่งกับความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นบนโลกใบนี้แล้ว ฉันจะต้องได้นอน ให้ใครสักคนไปนอนชั้นล่างไหม น่าจะดี มันก็จะแบบว่าแปลกๆหน่อยนะ ให้น้องเด็กผู้ใหญ่ เด็กผู้ใหญ่คืออะไร ให้น้องเด็กวัยประถมไปนอนกับเด็กตอแตะ แม่ก็ไม่ดูแล เตียงก็ไม่มีให้นอน เศร้าเนอะ เสร็จแล้วคนนี้ก็ขึ้นมานอนนะคะ คนนี้ล่ะ นอนเลยไม่ต้องแนป คนนี้ก็นอนเลยไม่ต้องแนป ส่วนคนนี้โอเคกำลังรับประทานอาหาร แล้วใครมาเปิดการบ้านทิ้งไว้ คนนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ เอาเค้กเก็บใส่ตู้ แล้วนี่มันไหม้เหรอ ก็ใช่นี่ เดี๋ยวไปกินให้หมด อย่าเพิ่งหนีขึ้นบ้านไปกินให้หมด เออ ให้มันได้งี้สิ แล้วทำไมทำหน้างั้นน่ะ คือมันไม่อร่อยเหรอ อ๋อ คือมันเน่าแล้ว ก็ว่าแล้วทำไมทำหน้างั้น เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนนะคะ คุณจะเป็นคนสุดท้ายในบ้านที่จะได้ขึ้นนอน แปลกๆ เอา เตียงก็อยู่แค่นี้แล้วลงมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ โอ้ ให้ตายเถอะ แล้ว มากินอะไรตอนนี้ ไปนอน เวลานอนก็จะมากิน ไป อ่ะ ยังอีก เอ้ย ให้นอน อะไรเนี่ย โอเค จบกันไปสักทีสำหรับวันนี้ ถ้ายังไง EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้พบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย